ที่เราเปิด ปิดเสียงได้ปะ
มาแล้วบิน โห โหโห โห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  โอเคนะฮะ ก็อันนี้ก็สำหรับเกม The Mimic Chapter 3 ก็ขอจบกันเพียงแค่นี้นะฮะ
จบแล้วครับ เออ
ถ้าที่ไหนเราเว้น มา วันนี้ก็มาอยู่กับRoblox
เกม
นะฮะกับ map ที่มีชื่อว่า The Mimic Chapter 3 กันเขาจะใช่ไหมเบนใช่หรือเปล่า
อ่าใช่
ใช่
<coughs>
<laughs> เสียงเหมือนกำลังจะตายเลยเบนหลังจากที่เราเล่นเกมนั้นน่ะ
เออ
เราเหมือนกำลังจะตายเลย
เราได้ไปรีแลกซ์ตัวมาไง
<laughs> เบนใครจะนำ
ยังไงก็ต้องเป็นชัดอยู่แล้วล่ะ
ใช่ว่าต้นเกมไม่น่ามีอะไรนะก็เดินไปพร้อมกัน
หลับตาเดินเลยแล้วกัน
เฮ้ยเขาเปลี่ยนรูปแบบการเดินใหม่ปกติจะเดินทางยาวๆตอนนี้น้ำยาวๆเลยเหรอ เชี่ยจัง
โดนลากไปในน้ำแบบโอ้
<laughs> กระชากลงไปเลยไง
อะไรอ่ะรอดมาแล้วยังจะเข้าไปในปราสาทอีกเหรอปราสาทเนี่ยปราสาท
มันคืออะไร ใช่ พาร์ทที่แล้วเราออกมาแล้วไม่ใช่เหรอ เราหนีออกมาแล้วไม่ใช่เหรอแล้วเราเข้าไปทำไมอีกอะถ้าจำไม่ได้แล้วลืมมันไม่ได้เล่นนาน
ถ้าเราเดินเข้าไปเราจะโดนจับสแกนนะ
ไม่รู้ไม่เคยกลัว เฮ้ย
นักแข่งออบบี้อนุหนึ่ง
เอ้ยโอ้โหโคตรมืดเลยเบน ต้องลองนำสักทีลองดูดิเบน
แต่ทางเดินอย่างเงี้ยเจอบ่อยเลยจำสแกน
มันมืดตึ๊บเลยนะเบนเองลองไปดูดิ
หลับตาเดินเลยแล้วกัน
โอ้โหถ้าไม่เปิดไฟนี่แบบมองไม่เห็นเลยว่ะอ้าว
เอาไฟหาย
เอาเกมเองหลุดเบนอ๋อเอาไม่ใช่มันเปลี่ยนฉากมันเปลี่ยนฉากโทษทีโอเค
หลุดอะไร
เอ้าทำไมอ๋อนึกว่ากลับมาที่เดิม โอเคคนละที่สินะ
ตกใจที่ว่าโดนจำสแกร์
เอออยู่ดีตัวก็ค้างแล้วก็แล้วก็ไป
เออเอออีอิวอู
ตัวค้างแล้วก็ไปอ่ะ
จอซีดไปเลยหายไปแล้วนะ
ไหนดูซิอันนี้อะไร
เอ้ย โน้ตอีกแล้ว
โอเค
อ่านไม่ออกกดเนื้อเปิดไปเลยไหมระดับนี้ละ
โอเคได้งั้นเราไม่ต้องอ่านหรอกเนาะ
FBI Open Door ผู้ฮุกทางตรง เองนำเลยไหมเองนำไปเลย
ฉันลืมเปิดเสียงเบน
Let's go bro
ลืมเปิดเสียงโอเคเปิดละตอนนี้แหละสนุก
เออฉันก็ต้องฉันก็เหมือนกันอ่ะ โอ้โห
<laughs> โอ้โห
เสียงน้ำตกแบบดังมาก
เสียงน้ำตกสมจริงมากอ่ะโคตรดังอ่ะ ฉันขนาดฉันเปิดแค่3ขีดนะเนี่ย เดี๋ยวหนึ่งดังไปนะ
ขนาด
โอเคใช้ได้อยู่นะ
อือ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  อืออืออือไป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 
ไป
Let's go bro
เอ้ยอย่าล็อกอย่าปิดประตูโอเคมาดิเบนนำเลยเพื่อนอย่าปิดประตูอีกนะฉันกลัวอย่ามาไม่
ถ้านำอะไรอ่ะมาตรงนั้นแล้วนะ
นำดิเบน
ก็ได้นะนายท้าฉันเองนะอย่าไม่ตีโอ้
วิ่งอย่างรวดเร็วไม่มีอะไรหรอกเบนเชื่อเราดิ
ป่านดงจำสเกร์บอกเลยไม่โดนสักจำ
ไม่โดน
เฮ้ยมัน
เขา
ฉากในดาบพิฆาตอสูรเลยอะ
เออใช่ไอห้องนั้นอะ ห้องที่สู้กับไอตัวกองอะฉันจำชื่อไม่ได้ไม่ได้ดูนานมากเลย
เหมือนเจอเขาบางคนเลยป่ะ
ใช่มันเขาวงกตเกมนี้ส่วนมากมันเป็นเขาวงกตอยู่แล้วอะ
คาชิโร่
นายอยู่ไหนนี่อะไรตู้เหรอ มีให้ซ่อนด้วยเหรอ เชี่ยไม่เอาดิ
จริง
ไม่เอาดิ
เจ้า แต่ใครเดิน
โอ้โหเบนตันทางตัน
ห้องอาจ
ห้องตัน
ห้องอาจจะสลับไปเรื่อยๆนะแมนแบบตีกลองอะโป้งโป้ง
อ๋อตีกลองแล้วมันเปลี่ยนห้องเหรอเหมือนในไออสูรตัวนั้นนะ เชี่ย่
ใช
จำชื่อไม่ได้ละแต่เดี๋ยวอินเสิร์ตรูปไว้แล้วกันนะ
<laughs> เฮ้ย
เบน
คนเขายังไม่ได้ดูดาบพิฆาตอสูรเขาอาจจะยังไม่รู้ก็ได้นะ
นี่มันโรงแรมเราโรงแรมรักเรานี่หว่ามาเป็นพอพร้อมแล้ว <laughs> เอ้ยทำไมเปิดไม่ได้
จะไปเคาะทำไมแล้ว
ไม่ได้ขอมันฉันจะกดเปิดเว้ย
ตอน เขาอาจจะมาขี้อยู่ก็ได้
หรือเราเคาะวะ
จริงอะเคาะ
interact ใช่งั้นฉันเคาะ ออกมา มึงจะซ่อนกูไปไหนมามึงออกมามึงออกมามึงออกมาแน่จริงออกมาตัวตัวกูดีไหมมาเอามึงออกมามึงออกมาอย่าเก่งแต่เคาะไม่กูเคาะเองนี่หว่า เรา
เลเวลความกล้าหาญ
ลองเปลี่ยนทางดูไหมเบนเราลองเปลี่ยนทางดูว่า
เลเวลความกล้าหาญจะหายไป
เชี่ยเบน มันเปลี่ยนทางได้จริงๆด้วยเราไม่จำเป็นต้องไปเว้ยเราไปตรงนี้ก็ได้เนี่ย อู้
ใช่
คนละห้องเบนตรงนี้คือคนละจุดกับตรงนั้นที่เรามา
เออแมนแมน
ฮะ อะไร อะไรมันคืออะไร มันคืออะไรเบน มันคืออะไร คืออะไรมันข้างหน้าเรามันคืออะไร
เอาพุทธรูปอะเอาพุทธรูปหรือเปล่า
ใช่เหรอเบนใช่เหรอ ดูจากเงาแล้วไม่
ก็ช่างมันเดี๋ยวไปเลยกันไปกันดีกว่า
โอเคอย่าไปสนใจ
อาจจะเป็นของที่เราต้องหยิบมา
เลย ไม่รู้ เปิดได้ว่ะ
แล้วมันมีชั้นสองเลยนะ
ใช่ว่ามันมีสองที่เหรอเบน มีสองที่เราต้องไปเหรอ
เออ
เบนมองหลังไว้ฉันมองหน้าเองเพื่อนไม่ฉันมองหลังให้เพื่อนเบนมองหน้าเลย
วิ่งเราต้องวิ่งแมน
ต้องใช่เหรอ ใช่เบนเราต้องวิ่ง ยังไม่ได้สวัสดีเลยเอ้ยโอ้ไม่มีเอ้ยเสียงอะไรเบนตามหลังมา เบนวิ่งตรงนี้
เดี๋ยวไปทางนั้น ไม่ได้เสียงนะ
ไม่เสียงมันตามหลังมาเว้ยเอ้ย นี่มันกลับมาที่เดิมนี่หว่าดูเหมือนว่า เราต้องการแฉลงน่ะ เราต้องการแฉลง เบนเมื่อกี้ตัวอะไรอ่ะแม่งโคตรสูงเลย โอเคมาเบน
เลเวลความกล้าหาญหายไปศูนย์เหลือไป0%แล้วอ่ะ
เบนแต่เราเคยผ่านเกมผีมาหลายเกมแล้วนะเชื่อดิ
แม่ไฟกระพริบ แม่ไฟกระพริบเร็ว
ไหนข้างหลังเหรอ
ๆมันรัวขึ้นมันรัวขึ้นแม่
ไหนตรงไหนอะตรงไหนอะเบน
ไม่ไป ข้างหลังข้างหลังข้างหลัง
ข้างหลังหลังไหนอะซ้าย
นี่นี่นี่มันนี่ซ้ายขวาขวาขวา
ข้างหน้าเราเหรอข้างหน้าเราใช่ปะ
วิ่งไปเลยวิ่งไปเลยแม่
วิ่งไปเลยโอเค แกเป็นใคร ไม่มีใครเบน เราคิดเอง
เออมีปุ่มคลิกให้กด
รหัสเบนโอ้โหภาษา จีนเหรอไม่ญี่ปุ่นภาษาญี่ปุ่นให้ใครใช้ให้ใครเล่นเนี่ย
เออมันต้องมีเป็นคนที่แบบเก่งในเรื่องภาษาญี่ปุ่น
หรือเราต้อง
เอ้า
ดูคันจิเบนเราต้องไปหาไอ้นี่หารหัสเบน เราอาจจะต้องไปประตูฝั่งนู้นก่อนนะเบนคิดไงอะ
นี่ได้แบบแม่แม่
ไหน นี่เหรอทางนี้เหรอใช่เหรอ
อืม
โอเคเดี๋ยวฉันลองเดินดูนะ
โอ้โห
นี่ไม่ แม่งโคตรมืดเลยเหมือนตะเกียงนี่แบบไม่ได้ช่วยอ่ะจริงๆนะไม่ได้ช่วยเลย
มันแค่สว่างมันแค่สว่างรอบตัว
ใช่แค่นั้นเองอ่ะเดินมืดมืดยังดูน่ากลัวน้อยกว่าเลย
เกลียดอ่ะมันเป็นทาง
นี่ไง เป็นขอแคปก่อนนะฉันอ่านไม่เป็นอ่ะแคปหน้าจอ ถ่ายรูปกับถ่ายรูปก็ได้เป็น
ปี ส ปีส
capture อีกสักรูปเป็น capture
ยิ้ม
capture
สะบัดสะบัด
เป็นขอรูปปกติรูปหนึ่งขอรูปปกติรูปหนึ่งออกมาก่อนออกมาก่อน capture โอเค โอเคไปเบน เรามาจากทางไหนนะเบนทางนี้ปะทางนี้ปะ ใช่ปะ
นี่ครับ ใช่
ทางไหนโอเค
ไอ้ยฉันกลัวแมงมุมอ่ะฉันเกลียดแมงมุมที่เองใส่
อ๋อ <laughs> น่ารักดีเหรอเบน
มันบัง jump scare หมดเลยอ่ะ
<laughs> ดีแล้วเบนจะได้ไม่กลัวฉันดูก่อนนะ
โหโคตรสูงแบบ จุดดิ
มันเป็นตัวไหนตัวนี้ ตัวนี้37371 371 3715โอเค ได้ปะ อ้าวไม่ถูกเหรอฉันดูไม่ผิดนะ3015เหรอ3015ใช่ปะ ใช่แล้วเป็นปีเหรอปีคศเอ้ยนี่ไงคอบาแฉลงเป็น Half Life 2
แฮร์รี่มอต
<laughs> ไปเลยเป็นเอาแล้วเราต้องไปไหนอะ
ขวา
โอเคกลับไปที่เดิมใช่ปะ
ซ้ายซ้ายซ้าย
ซ้ายซ้าย
ซ้าย
ซ้ายอ๋อนี่เหรออ๋อนี่เหรอแงะตรงนี้เหรอ
ซ้าย
นี่ไงเราก็มีคอบาร์แล้วไง ดูเหมือนว่าเราต้องมีคอบาร์ นี่ไงโอเคทำไมฉันกดไม่ติดอ่ะไม่เข้าใจเลยเบน นี่อะไรอ่ะพระเหรอรูปเหมือนพระเลยใช่พระพุทธรูปจริงๆด้วยเบน สาธุ
ขอไม่ให้ไม่เจอผี
<laughs> ว่า ใช่เบนฉันว่ายิ่งจะหนักกว่าเดิมเลยนะเพื่อนนี่อะไร
สาธุ
โอ้เราจะไม่อ่านเพราะมันยาว
แมนข้างหลัง
ไอ้เหี้ย ทำไมถึงมาพูดวะ ไอ้เย้ย
แต่กำลังแบบดูพระพุทธรูปแล้วก็หันมาตัวแดงๆแล้วก็บอกแหวนข้างหลัง
โอ้โห chapter นี้เล่นแรงเหมือนแฮเบน chapter นี้เล่นโคตรแรงเลยว่ะเพื่อนเกินไอ้เหี้ย ปกติเกมนี้มันไม่เคยทำกับเราแบบว่ามาอยู่ข้างหลังตอนที่เรากำลังจดใจจ่อสักอย่างกับการอ่านอะไรสักอย่าง
แหวนข้างหลัง
ตอนนี้เริ่มระแวงแล้วเนี่ยเบน
อย่างนั้น อย่างนั้นถ้าเกิดจะไม่เตือนเองแบบว่าข้างหลังอ่ะเองก็เดินผ่านไปแบบไม่สนผีเลย jump scare ก็เยอะ
ไอ้เอ้ยโคตรน่ากลัวเลย ฉันเริ่มไม่อยากนำแล้วดิเบน
ไม่อยากนำเหมือนกันนะ
โอเคเดี๋ยวฉันนำก็ได้ ฉันชินแล้วกับการเล่นเกมผีเนี่ย เห็นป่ะฉันไม่เคยกรี๊ดเลย
โอ้โห
เบนมาดิแต่ฉันว่า map มันดูมืดลงกว่า chapter ที่แล้วป่ะ
ปิดเสียงได้ไหม ไม่เอาเสียงได้ไปคนลุกไปทั้งตัวเลย
เอ้ย map มันวนปะเนี่ยเป็นแนวแบบ อยู่ติดอยู่กับที่เหรออะไรอีกอะต้องกลับหัวเหรอโอเค
เฮ้ย
ยี่อะไรอะอะไรอะเบน ข้างหลัง
เฮ้ยสวัสดีครับพี่
เปิด ไม่มีอะไรใช่ปะเขาไม่ได้ทำอะไรแล้วใช่ปะงั้นเราขอ
ไม่เขาเป็นคนดี เขาเป็นคนดีมา เฮ้ยเขากำลังหันมา
ใช่เหรอ
ใช่
เขาหันมาอยู่แล้วพี่เบนเขาหันมาอยู่แล้ว
ไม่เขากำลังหันมา
ใช่เขาหันอยู่แล้ว
หันอยู่มุมห้องอย่าสนใจเขาเหมือนเขาสัก เปิดแล้วนี่
ไปไหนแล้ว
เปิดแล้ว ถ้าเขาเปิดทางให้เราเขาเป็นคนดีแมนอ่านตรงนี้ไปก่อน
ไม่มี ใช่ โอเคขอแคปขอถ่ายรูปนะฮะผมขออนุญาตถ่ายรูปเพราะว่า เราความจำสั้นเฮ้ยเสียงหายไปแล้วหรือเขาแบบเมื่อกี้ถ้าเราสมมุติเราออกไปเลยเราก็จะโดน jump scare ใช่ป่ะแต่เนี่ยจะไม่โดนแล้วเห็นป่ะเออจริงๆด้วย
จีเนียส
เราต้องไปทางนู้นปะ ทาง
น่าจะใช่
โอ้โหแดงเผือกเลยเว้น
ไม่เจอหรอกแม่การที่แสงสว่างจะไม่เจอ
ใช่แต่มันเป็นสีแดงนะเว้ย
เหมือน chapter นี้จะเน้นการหลอกจากข้างหลัง
เป็นไปได้ เฮ้ยเหี้ย โอ้ยกูโดนอีกแล้วโอ้โหเกมมึงเอากูจนได้เอากูมึงเอา
อันนี้แบบอันนี้มันไม่ได้หลอกแบบเต็มจอมันเป็นตัวมัน
ใช่มันไม่ได้แบบ มันไม่ได้อะไรมันมาแบบไม่ทันตั้งตัวเบน
เฮ้ยหัวใจโลก จะมันจะเลิกไม่บอกนะ
ไม่เล่นแล้วได้ไหมเนี่ยไม่เล่นแล้วได้ปะ
เฮ้ยแม่เราต้องไปต่อมาขนาดนี้แล้วนะเว้ย
โอเคก็ได้
Let's go ball
โอ้รหัสอีกแล้วเหรอ
แล้ว
อีกแล้วเหรอ
เอามาบวกกันนะแบบ
ใช่เบนแต่ฉันอะ
ดูข้างหลังให้
เดี๋ยวดูแคปไปก่อนแคปไปดูก่อน5 บวก 2 บวก 3เป็น8โอเคแล้ว1 2 3 4 5 6 7 8ถูกด้วยแล้วก็5 บวก 2เป็น7 7ไม่นี่มัน4ไอ้1 2 3 4 5 6 7เนี่ย2เป็น4
เปิด Google กดหนึ่ง
1 2 3 4อันนี้ไง4 4 8เป็น9อันนี้เหรอ เฮ้ยถูกเฉยเลยเบน
เฮ้ย
โอเคเบนน่าจะไม่มีอะไรลอง
มันน้ำมันสูงขึ้นปะ
ใช่นะมันสูงขึ้นเรื่อยๆตอนแรกแบบแค่ปลายเท้าเราเองอะแค่แบบส้นเท้าเราตอนนี้มันถึงหน้าอกแล้วอะถึงแบบเอวอะเออมันถึงเอวแล้ว
ดูมือแล้วเนี่ย
ทำไมฉันมองไม่เห็นเลยวะ อุ้ยอะไรอะเบนเห็นเงาตรงนั้นวะ เงาประตูเหรอ
มองตรงน้ำใช่เงาประตู แต่น่าจะโดนนะเองอะ
ไม่โดนหรอก ฉันมั่นใจมากเลยมั่นใจมากๆเลย เห็นปะไม่มีอะไร น่ะรอด